สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม Nutyo ในเกม Summoners War Sky Arena ครับ แล้วนี้ผมก็จะมาแชร์ทีมที่ผมไว้ใช้บุก Arena แบบธรรมดานะครับผมเป็นทีมที่ผมลองแล้วมันค่อนข้างใช้งานง่ายก็คือเอาเข้าได้แทบทุกบ้านเลย แต่ถามว่ามีโอกาสลื่นไหมก็มีครับ แต่เป็นทีมที่เจอบ้านเร็วก็เอาเข้าได้ เจอบ้านช้า ยื้อๆหน่อยทีมนี้ก็สามารถเอาเข้าได้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้จะเปิด rune ให้ดูแล้วก็จะ ลองไปตีให้ดูแล้วกัน เป็นทีมที่ผมสามารถใช้บุกไปจนถึงแบบ top ร้อยอันดับต้นๆได้เลยนะ เพียงแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราจะยืนได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับทีมกันบ้านของเรานะครับผม ก็ตัวละครหลักๆมันก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว ก็จะมี มันไม่ได้หาง่ายเท่าไหร่นะ มีมั่วหลง มีตำรวจตรวจยิ้มนะฮะ ตรวจจับความเร็วก็คือ ดี เค ลม แล้วก็มี ยักษ์ลม สโกกู แล้วก็ อาร์คน้ำครับผม แอเรียล นี่สี่ตัวนี้จะสามารถบุกได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวพาไปดู แต่ก่อนอื่นดูเรื่อง rune ก่อนนะครับผม อ่ะก็มาดูตัวแรกกันครับผม เริ่มที่แพนด้าน้ำแล้วกัน เป็นพระเอกของทีมนี้เลย เพราะว่า ด้วยท่ากระโดดท่าที่สามเนี่ยมันสามารถ one turn kill ได้นะครับ แต่ combo ของผมเนี่ยที่เล่นคือให้แพนด้าน้ำออกต่อหลัง ดี เค ลม เพราะยังไง ดี เค ลมออกตัวแรกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เน้นเลือด เน้นความถึกให้มันเยอะที่สุดนะครับผม นี่เลยเลือด สี่หมื่น ก็จริงๆไอ้พวก เอ จี ซี อาจจะไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ใน อาร์ ที เอ อะไรนะ ก็ประมาณนี้ครับผม rune ก็จะเป็น Extra Turn กับ View นะครับผม แล้วก็ Artifact ก็พยายามเน้นกัน damage ไว้หน่อยก็ดีแล้วกัน เอาไปเล่นเป็นทีมบุก จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสนะ แค่ลำดับ speed ออกให้ดีก็พอ อ่ะ ต่อมาครับผมเป็น Ariel นะครับ หรือ Arc น้ำนั่นเอง Arc น้ำก็คือมีหน้าที่ เวลาแพนด้าน้ำโดดเสร็จเนี่ย อาร์คน้ำก็จะฮิวสวนไปเลย <laughs> ฮิวให้มันเลือดกลับขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นหน้าที่ของตัวต่อไปแทนนะครับผม อาร์คน้ำก็ rune ตามนี้ ถึกๆหน่อยเลสร้อยก็ดีครับ เผื่อ เหตุไม่คาดฝัน เพราะว่าเรามักจะเจอทีมบุกที่เป็น ไอ้ทีมตั้งรับที่เป็นแบบไพ่ลมอะไร เอ้ยไม่ใช่ดิ ไพ่ไฟนะครับ อาจจะซวย stun ก็ถ้าซวยมากๆ ก็อาจจะตายได้ครับผม stat ประมาณนี้ rune ประมาณนี้นะครับ ทำ speed ให้ตามหลังแพนด้า ต่อมาครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น ดี เค ลมฮะ ดี เค ลมก็มี damage ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกัน เอาไว้คอยแยบแยบคอยตอด จริงๆควรจะมีแม่นยำเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะตัดเกรดไอ้พวกตัวที่เขาตั้งรับเนี่ย เขาจะเน้น speed จ๋าๆ แต่บางทีเขาอาจจะไม่ใส่วิว ถ้าเจอใส่วิวก็ซึมๆไปครับผม นะแล้วก็ต่อมาครับผมน้องยักษ์ลมนะครับ หรือว่าสโกกู ก็ออกตัวสุดท้ายก็ได้ จริงๆ speed มันจะค่อนข้างติดๆกันแหละ นะฮะ ก็ใส่เป็น Extra Turn กับ Destroy เผื่อเอาไว้นะครับ เผื่อเจอเกมยื้อ แล้วก็โยนไปเรื่อยๆ คือหลักๆแล้วเนี่ย ถ้าด้าน้ำฆ่าได้ตัวหนึ่งปุ๊บ มันจะเหลือสามตัว แล้วไอ้ท่าโยนของยักษ์ลมเนี่ย มันก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือนแบบฆ่าทีละตัว อ่า นี่ครับ แต่ประมาณนี้ Artifact ก็เน้นเลือด Artifact จริงๆไม่ต้องไปแบบเน้นอะไรมากนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปเล่น อาร์ ดี เอ มา ส่วนทีมก็ไปลุยกันนะครับผม เราไม่ใช่ตั้งรับสิ อันนี้ทีมตั้งรับ ตั้งรับผมนะครับ ตอนนี้ก็โอเคอยู่ ค่อนข้างกันได้ มา ก็ไล่ดูทีม อ่ะ เริ่มจากทีมอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ มันเป็นการแบบวัด speed พอสมควรเลย แต่เราก็จะลองเอาเข้าไป พอเรามี ดี เค ลมปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเรื่อง speed เลยฮะ ไม่มีการวัดเกิดขึ้นนี่ไง โหโชคดีที่มันใช้ skill สอง ปรับ นี่ฮะ แล้วก็จะเป็นคิวของแพนด้า ซึ่งแพนด้าเราสามารถโดดได้เลย เพราะเดี๋ยวอาร์คเราก็จะฮิวคอยล้างอะไรพวกนี้ให้อยู่แล้วนะ ก็โดดไปเลยฮะ ปั๊บ แล้วก็อาจจะเร่งกลับขึ้นมา อาจจะเอา speed ซึ่งจริงๆก็ไม่มีผลอะไร แล้วยักษ์ก็โยน นี่เห็นไหม ตายแล้วเกิด อ้าว ได้เอ็กอีก ตัดใครดิ ตีมันเนี่ยแหละ เป็นทีมที่ไม่ได้คลิปไม่ได้เร็วอะไรมากอะ แต่เป็นทีมที่ค่อนข้างชัวร์ อืม นี่ถ้าปุ๊บ อ่า เหลือสามตัวแล้วครับเนี่ย หินตกก็จะรุนแรงมากนะฮะ อันนี้อาจจะตีนี่ไปเลยปุ๊บ อ่า แล้วก็ฮิวกลับขึ้นมาอีกแล้ว จริงๆทุกตัวมีหน้าที่สำคัญหมดนะฮะ เคลียร์ หินตกก็ชนะแล้ว เอ อันนี้เป็นบ้านแบบเร็ว แล้วก็หลังๆมานี้เราอาจจะเจอพวก เอ่อ นี่บ้านแบบนี้บ้านแบบยื้อนะ แต่ว่าเขายื้อแบบไม่มีพวกพินลมอะไรเงี้ย ก็ยังสามารถเข้าได้แบบไม่ยากมากอยู่ ฆ่าทีละตัวอยู่แล้ว ความถึกของเราเนี่ยไม่เป็นรองใครฮะ ตีเข้าไปเลย ป๊าบ โอ้โห บังเอิญจริงๆ แต่ถ้าเจอดูอิดนี่ควรจะเก็บท่าโดดไว้ก่อนนะ โอ้โห โอ้โห ไง อ่ะ ให้มันฮิวไป อื้อหือ ดี เค จะแตกไหมเนี่ย โอ้โห มัน อี เอ็กซ์ จนเราแตกเลยว่ะทุกคน อี เอ็กซ์ จนเราแตกเลยว่ะ ได้อยู่ ยิ่งตัวเหลือน้อยยักษ์ยิ่งเคยิ่งเทพนะ เทพยักษ์ เนี่ยมันก็อาจจะนานหน่อยแต่ว่า ชัวร์นะ ชัวร์นะครับ ก็ไปนั่งไต่มาสักประมาณสิบกว่าปีนะครับผม ซึ่งระหว่างทางก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะ ก็ลองขึ้นมาสูงๆดูว่าทีมนี้ยังพอไหวอยู่หรือเปล่าที่ระดับสองแดงนะ ปึ๊บ นี่ ก็มาดูว่าเราจะเข้าหลังไหน ถ้าหลังแบบที่มันไม่มีฮิวไม่ยื้อเนี่ย ผมว่าน่าจะพอได้ แต่ถ้าจะซวยคือโดนสตันหนักๆนะฮะ ลองดูอันนี้แล้วกัน แล้วบนๆเนี่ยเราจะเจอนานะเยอะมากเลย โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว ผมจะต้องฆ่านานะก่อนใช่ไหม หนึ่งนะ ฆ่าใครที่มันปั่นเราได้ก่อนไอ้ตัวนี้แล้วกัน ปั่นประสาทเรา โดดแล้วก็ฮิว แล้วก็โยน โอ้โห เอาอีกแล้ว ความสตันเริ่มมาแล้วนะ ความสตันเริ่มมา ถ้าเราฆ่านานะได้ ก็น่าจะชนะ โอเคฮะ ลดเกต อยู่ <laughs> โอ้โห เอ็กช่วย ก็ต้องมีเข้าข้างเราบ้างฮะ รอบนี้น่าจะเข้าวินแล้ว ไม่น่ามีปัญหา ไม่น่ามีปัญหา จริงๆ เท่าที่ผมเมื่อกี้ลองมาระหว่างทางสิบกว่าปีเนี่ย มันมีหลายอันที่เราแบบไม่ไหวเลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจลองดูฮะ พยายามตัดตัว ที่มันจะล้างบัฟเราได้ก่อนนะ อันนี้ถ้าเรา ถ้าเราโดดไปตอนนี้เนี่ย เหมือนจะยังไม่ work ฮะ อันนี้ work แล้ว โดดได้เลย อาร์คมาไม่ทันแน่นอน หายไปซะ ตายไปหนึ่งอ่า สวยฮะ ถ้าเราลดเขาได้หนึ่งตัวเนี่ย ยักษ์เราก็จะเก่งขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่คือหลักการของทีมนี้เลย โอ้ยเผลอว่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ฮิว โอ้หินตก อันนี้เราต้องฆ่าตัวที่ถึกน้อยที่สุดก่อน อาจจะเป็น Fairy King ละ โอ้โห ไม่ได้ละ ต้องไปที่อาร์คแล้วล่ะ โอ้ stun stun ฮิวสวนขึ้นมา ฮิวหมดแล้วใช่ไหมหนุ่ม ฮิวหมดแล้วสินะพ่อหนุ่ม ตูม ไม่ตายอีก ได้แล้ว แล้วก็ตีมัน <laughs> โยนหินอีกทีเดียวก็จบแล้วไอ้หนุ่ม แล้วก็จะโยนหินขึ้นไป หล่นลงมา ไม่หล่น โดดเลยฮะ หินมาไม่ทันก็ให้แพนด้าโดดไป แล้วก็ โอ้ย ลืมไปเผลอ refresh นะ refresh แล้วก็กระโดดขึ้นมาสูงๆ กระโดดขึ้นมาสูงๆ อันไหน ไอ้อันเนี้ยมันจะน่ารำคาญตรงที่มีดูอิดพร้อมกับนานะนี่จะอาจจะเข้าลำบากหน่อยนะ จริงๆแค่ดูอิดตัวเดียวก็เหนื่อยแล้วอะ อย่างอันนี้ อันนี้เข้าได้ฮะ damage เขาไม่เยอะมาก แล้วไม่มีเกราะแตก แต่ก็ไม่ใช่เราจะเข้าได้ทุกหลังเหมือนกัน ทีมนี้เป็นทีมที่บุกได้ดีนะ ก็ต้องเลือกหน่อย อันนี้ทำไม <laughs> ทำไมแอเรียลผมเอาอีกแล้วอะ แอเรียลผมเอาอีกแล้วทุกคน แอเรียลผมเริ่มงงรัวๆแล้ว stun รัวๆอีกแล้ว ถามจริง จะไม่ให้ได้ขยับเลยเหรอ วันนี้อุตส่าห์เอาดีเคมาคุมเกตแล้วนะ เออ ก็ฮิวขึ้นมาก็จบแล้ว นั่นไงสตาร์ทอีกแล้ว อ่า โดดใครดีวะ โดดนี่แล้วกัน ตายไหม ตาย โอเค เราไม่มีตัว เขาไม่มีตัวกลางปีกแล้วเราก็สบายฮะ โยนหินไป ตับตับตับ โดนเหมือนกันว่ะ โอ้ยทับนั้นไปสาม แต่เกตไอ้นี่มันมาไวมากเลยนะเนี่ย ลองดูสิ เกิดใหม่เปล่า ไม่เกิดนะ เยี่ยม อย่างอันนี้ผมแม่งไม่มั่นใจเลยอะ มีด้าแสงด้วย อันนี้คนในคิว อันนี้ลองดูฮะ มีดูอีกตัวเดียว จริงๆแค่ดูอีกตัวเดียวอะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเลยว่าแม่งแบบ ปั่นป่วนมหาศาลขนาดไหน อืม ถ้าเป็นไปได้จริงๆควรฆ่าดูอิดก่อน โอ้โห แต่ดูความถึกนี้แล้ว ดูความถึกแบบนี้แล้ว โดดไปมันฮิวแน่นอนนะ นี่เวลาเจอดูอิดมันจะทำให้เกมเราช้าลง แต่ถ้าให้เขาฮิวไปก่อนก็ได้ลุ้นอยู่ มันจะตายปะวะ ผมว่าดูอิดจะไม่ตายเว้ย ตัวที่จะตายน่าจะเป็น ลองเอานี่แล้วกัน โอ้โห ไม่ตายด้วย อย่างถึกอะ แย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว อาการไม่ค่อยจะดี เปิดเกาะ อู้ เปิดเกาะไม่แตกด้วย อาร์ค เอ็กหน่อย ตอนนี้ต้องพยายามฆ่าสักตัวหนึ่งก่อน เพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับ นอนนะ โอเค ฆ่าไบสันให้ได้ โอ้ เยี่ยม ฆ่าไบสันได้ก็ง่ายขึ้นแล้ว โอ้โห สตันไปสอง ท่านี้เราไม่ต้องกลัวเรื่องลด speed นะฮะ ต้องกลัวแค่ว่าเกาะแตกแล้วมันจะมี damage มาอัดหน้าเรา อืม ดีมาก อุ้ย เริ่มไม่ดีแล้ว โอ้ย ดีเคแตกไปแล้วหนึ่ง ดีเคแตกพ่าย โดน stun อีกต่างหาก stun อีกดิ อือหือ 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 โอ้โห ดวง ดวงกูทำด้วยอะไรเนี่ย แตกพ่ายเฉยเลย โดนมันเอ็กนะ แตกหนึ่งว่ะ ลอง ลองสู้อีกทีดิ เมื่อกี้เรามันพลาดตรงไหน เราควรจะเอาเสือให้ตกก่อนดีไหม เราควรจะเอาเสือให้ตกก่อนได้ไหม เอ้าได้แล้วดิ ปับ นึกว่าโปรโวอาร์คติดนี่งานหยาบเนี่ย เราต้องฆ่าตัวอ่อนแอก่อน ชอบโดนสกัดดาวรุ่งด้วยการสตันซีซัวแบบนี้จริงๆเลย โอเค ซ่อมฮะ ซ่อม ไปไปมาๆ ดี เค จะโดน ออราเคิลปั่นตายเอานะเนี่ย เออ ตีสโคกูดีครับ โดดนี่ก่อน เอา เอาตัวที่มันโดดแล้วตายชัวร์ๆเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น อืม ฮิวมา อืม เอกไป เอกไปไอ้หนุ่ม สตันไปดิ เออ <laughs> ใบสั่นมันสตันกี่เปอร์เซ็นต์วะ ของดีจริงๆ โยน มันได้เวลาที่มันจะต้องฆ่าได้แล้วนะ สโคคูต้องแรงอะนะ โอ้โห ยังไม่ตายอีก <laughs> โดนยิวสวนอีก ยื้อเหลือเกิน นั่นไง นั่นไง ฮิวสู้มัน อยากจะมีคำบางคำ โอ้ กว่าจะชนะได้ กว่าจะชนะได้ เอาเรื่องอยู่อะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับทีมไต่อารีนาของผมที่มาแชร์แนวทางนะครับ ใครที่มีมอนประมาณนี้ก็ลองใส่รูน แล้วก็ลองเอาไปไต่ดูแล้ว work ไม่ work ยังไง หรือว่าถ้ามีตัวไหนมาแทนตัวไหนแล้วมันแจ่มเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ